โครงการ Chef Care นะคะมาฝากคุณผู้ชมด้วยหลายๆคนอาจจะรู้จักโครงการ Chef Care กันอยู่แล้วนะคะ
ครับ
ก็มีการจัดส่งอาหารกล่องพร้อมทานให้กับบุคลากรทางการแพทย์ในช่วงโควิด สิบเก้า กว่า สามหมื่น กล่องด้วยกันเพียบพร้อมไปด้วยโภชนาการและความอร่อยจากฝีมือเชฟชั้นนำค่ะล่าสุดโครงการอาหารพร้อมทาน Chef Cares ได้ออก สอง เมนูใหม่จากฝีมือเจ๊ไฝเชฟสตรีทฟู้ดชื่อดังเจ้าของรางวัลมิชลิน หนึ่ง ดาวซึ่ง Chef Care Ready Meal อาหารกล่องพร้อมทานอร่อยระดับพรีเมียมจาก top chef ของไทย
ครับ
เคยปล่อยข้าวกล่องพร้อมทานหลากหลายเมนูมาแล้วไม่ว่าจะเป็นไก่ทิกก้ามาซาล่านะคะแล้วก็ข้าวหุงขมิ้นอาหารอินเดียเมนูขายดีตลอดกาลจากฝีมือเชฟ ดี เค สปาเกตตี้ซอสเขียวหวานไก่จากเชฟนิกเป็ดผัดพริกแกงใต้และข้าวมันขิงจากเชฟนูรอร้าน Blue Elephant และอีกหลากหลายเมนูค่ะซึ่งตอนนี้นะคะมี
ครับ
สอง เมนูใหม่จากฝีมือเจ๊ไฝเชฟสตรีทฟู้ดไทยหนึ่งเดียวที่ได้ดาวมิชลินที่อยากให้มาลิ้มลองนะคะก็คือเมนูกระเพราหมูคุโรบุตะข้าวญี่ปุ่นและเส้นใหญ่ผัดขี้เมาไก่ที่คัดสรรวัตถุดิบชั้นเยี่ยมเรียกว่าอร่อยในระดับพรีเมียมแต่ราคานั้นนิดเดียวเท่านั้นค่ะ
ครับ อา ครับ
ซึ่งนอกจากจะอร่อยและคุ้มแล้วผู้ชมยังได้อิ่มบุญไปพร้อมๆกันด้วยเพราะว่ากำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากทุกกล่องจะส่งคืนกลับสู่สังคมผ่านโครงการต่างๆของมูลนิธิ Chef Cares เช่นการมอบอาหารให้กับผู้ที่เดือดร้อนอย่างบรรดาน้องๆเหล่านี้นั่นเองค่ะ
โอ้โฮ เป็นโครงการดีๆทีเดียวนะครับ
ใช่ค่ะอยากอยากจะขอเชิญชวนคุณผู้ชมทุกท่านนะคะมาอิ่มอร่อยพร้อมกับอิ่มใจได้แล้วที่เมนูเหล่านี้นะคะอยู่ที่
ครับ ครับ
เซเว่น อีเลฟเว่น ในราคาเพียง หกสิบเก้า บาทหรือว่าหาซื้อทานได้ที่แมคโครและที่โลตัส หนึ่งร้อย สาขาทั่วประเทศเลยนะคะ
ครับ
กับเส้นใหญ่ผัดขี้เมาไก่
โอ้โฮดูสิฮะใครไม่แคร์
น่าทานหมดเลยอ่ะ
เชฟแคร์นะฮะอิ่มด้วย
ใช่ค่ะ
อร่อยด้วย แถมยังได้ช่วยเหลือสังคมนะครับ